ถ้าจำไม่ผิดเรื่องขนรักแร้มั้งคุณหมอบอกว่าผู้หญิงเนี่ย เหมือนกับว่า
ค่ะ
จำเป็นต้องมีขนรักแร้ไหมบางคนเขาไว้ทำไมทำไมถึงไม่จัดการกับมันอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือไม่ได้จำเป็นนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันจำเป็นก็หมายความว่าเราขาดมันไม่ได้นึกออกไหมพี่ตัง
<chuckles> เราต้องมี
เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจำเป็นที่ต้องมี
ค่ะ
เช่น เราจำเป็นที่จะต้องมีแขน มีขา มีมือมีเท้าอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ มันถึงจะร่างกายมันถึงจะเขาเรียกว่าทำงานใช้งานได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่ว่าขนรักแร้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมคำตอบก็คือก็ไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าใครอยากจะไว้ก็มันก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนาะก็ตามอัธยาศัย
ค่ะ อืม
ก็ขนที่มันขึ้นบริเวณนั้น เพราะว่ารูขุมขนนะคะ หรือว่าต่อมบริเวณนั้นลักษณะมันก็จะแตกต่างจากบริเวณอื่น เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่เป็นการระบาย อากาศของร่างกายตามข้อพับต่างๆอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเวลาตอนนึกถึงตอนเราเด็กๆก็ได้ว่าตรงบริเวณไหนเนี่ยที่เขาเวลาแบบมีไข้แล้วเขาให้เช็ดตัวลดไข้มันก็จะเป็นตามข้อพับต่างๆ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้น ขนรักแร้ก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่ามันขึ้นเพราะว่าลักษณะทางกายวิภาพของรูขุมขนของผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากผิวหนังบริเวณอื่นเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณนั้นมันก็จะมีต่อมเหงื่อ ที่ระบายเหงื่อออกมาได้เยอะกว่าผิวบริเวณอื่นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะไว้ขนรักแร้หรือจะไม่ไว้ก็ตามเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยก็มักจะมี เขาเรียกว่าการอับหรือว่าเป็นที่หมักหมมของกลิ่นได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษาให้มันสะอาด หรือว่าดูแลสุขอนามัยให้ดี เพราะฉะนั้นจะมีหรือไม่มีขนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องคอยดูแลไม่ให้มันมีกลิ่นอับชื้น มีการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ ก็ฝากเอาไว้อืม
ก็นี่ไงเขายึดคอนเซปต์ของ MUT ปีล่าสุด น้องแอนชิลีของเราก็คือมันก็เป็นความงามของแต่ละปัจเจกบุคคลน่ะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราชอบแบบที่ไม่มีขนรักแร้ขาวเหมือนโฆษณาเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไปทางนั้น แต่เวลาเราไปเห็นคนที่เขาชอบอะไรไม่เหมือนเรา
อืม
เราก็อย่าเพิ่งรีบเอามาตรฐานเราไปตัดสินน่ะ
อา
เพราะว่าสำหรับเขาแล้วการมีขนรักแร้ที่มันดูแข็งแรงสวยงามมันอาจจะเป็นความสวยในสายตาเขาก็ได้
ค่ะ
มันก็ทำให้โลกนี้มันมีอะไรน่ามองเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
นะ ยกเว้นว่าเป็นแฟนเราอย่างเงี้ย แล้วเราเผอิญจริตเราแบบไม่ชอบเลยที่แบบว่ามีขนอันนี้ก็ค่อยคุยกับเขาว่าอ๋อเราจะปรับเข้าหากันยังไงได้บ้างอะไรก็ว่าไปนะคะ
ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปรี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223